เมนูวิเคราะห์ระบบหรือ Diagnostic นะครับ ในส่วนของเมนูวิเคราะห์ระบบจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชันในการวิเคราะห์ความผิดปกติของอุปกรณ์เซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ในกรณีนี้เนี่ยหากอุปกรณ์เซ็นเซอร์มีความผิดปกติ ระบบจะทำการกระพริบนะครับ จะมีไฟกระพริบเกิดขึ้น สังเกตว่าณตอนนี้เนี่ยผมได้จำลองความผิดปกติของอุปกรณ์เซ็นเซอร์ขึ้น แล้วก็ตรงเมนูวิเคราะห์ระบบเนี่ย จะมีสัญญาณไฟกระพริบสีแดง สีขาวสลับกันนะครับ ท่านสามารถกดเลือกเข้าไปดูได้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์เซ็นเซอร์ตัวไหนมีปัญหาบ้างนะครับ ผมจะลองเข้าไปดูนะครับ กดไปที่วิเคราะห์ระบบ ตอนนี้เลยเนี่ยการวิเคราะห์ระบบได้บอกว่าข้อผิดพลาดในปัจจุบันมีตำแหน่งเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันที่มีปัญหานะครับ พบปัญหาสีแดง ผมจะลองปรับปรุงแก้ไขนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ในตำแหน่งเรือนลิ้นเร่งนะครับ กรณีนี้จะมีประโยชน์มากๆเลย ในกรณีที่ท่านขับรถไปแล้วเผอิญว่าเครื่องรถเนี่ยอาจจะขับแล้วไปตกหลุมแล้วตัว connector หรือว่าตัวปลั๊กเนี่ยเกิดหลวมนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับไอ้ตรงนี้เราผมจะลองดูนะครับ ลองดูว่าตอนนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ในส่วนของตัว TP เซนเซอร์หรือว่าเซ็นเซอร์เรือนลิ้นเร่งเนี่ยเกิดปัญหา พบปัญหาแล้วก็ผมทำการปรับปรุงแก้ไข หากทำการปรับปรุงแก้ไขสำเร็จนะครับ ตัวสัญญาณจะขึ้นสีเขียวนะครับ แสดงว่าไม่พบปัญหานะครับ อันนี้เป็นการแสดงผลแบบเรียลไทม์นะครับ ในส่วนของอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือฟังก์ชันในส่วนของการทดสอบฮาร์ดแวร์ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับ API เราได้พัฒนาในส่วนของการทดสอบฮาร์ดแวร์ ไม่ว่าจะเป็นระบบจุดระเบิด ระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง มอเตอร์รอบเดินเบา รีเลย์ควบคุมไฟหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าในรถบางคันเป็นรถสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะ test ว่าไฟ headlight นะครับ หรือไฟหน้าเนี่ยส่องสว่างอยู่หรือไม่นะครับเราเข้าไปในส่วนของการทดสอบแบบฮาร์ดแวร์เนี่ยจะมีขั้นตอนที่สลับซับซ้อนด้วยกันนะครับ จะมีทั้งหมด 9 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ อันดับแรกให้เราออกจากโปรแกรมในส่วนของ API ECU ก่อน วิธีการในการทดสอบฮาร์ดแวร์ข้อที่ 1 นะครับ ให้เราปิดสวิตช์กุญแจ 2. บิดคันเร่งค้างไว้ 100% 3. เปิดสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง on เพื่อจ่ายไฟให้กับตัว ECU 4. สังเกตที่ไฟที่ตัวกล่อง ECU เนี่ยจะมี LED กระพริบสีแดงและเขียวสลับกัน 5. ยกคันเร่งไปที่ ตำแหน่ง 0 ก็คือปิดคันเร่ง 6. เปิดแอปพลิเคชัน API ECM 7. ทำการเชื่อมต่อ ECM กับแอปพลิเคชันทำการเชื่อมต่อเข้ากับระบบบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชัน หากการเชื่อมต่อสำเร็จให้เรามาดูข้างล่างนะครับ เชื่อมต่อรหัส ECU จะ ขึ้นนะครับว่ารหัสประจำตัวกล่อง 8 ไปที่เมนูตั้งค่าเลือกเมนูตั้งค่า 9 นะครับ ไปที่ตรงตำแหน่งล่างสุดก็คืออัปเกรดโปรแกรมกล่องนะครับ ให้เราคลิกที่อัปเกรดโปรแกรมกล่อง นะครับ กดเลือกเราจะสังเกตนะครับ จุดสังเกตตรงโหมด Boot Loader นะครับ จะต้องขึ้นแถบสีเขียวนะครับว่าถูกต้องหากขึ้นสีแดงให้เราเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับ เริ่มต้นขั้นตอนในการทำงานอีกครั้งนะครับ ตรงนี้แหละคือขั้นตอนสำคัญในการเข้าสู่โหมดทดสอบฮาร์ดแวร์นะครับ ครับหลังจากเข้าไปสู่โหมดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับไปเมนูวิเคราะห์ระบบนะครับ กดเลือก สังเกตนะครับ จุดสังเกตตรงทดสอบฮาร์ดแวร์ จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ หากขึ้นสีส้มแสดงว่าใช้งานไม่ได้ เราจะต้องเริ่มกระบวนการทดสอบฮาร์ดแวร์ ก็คือเริ่มกระบวนการทดสอบเมนูฮาร์ดแวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขึ้นสีเขียวแสดงว่าใช้ได้เราก็กดเลือกนะครับ ทดสอบฮาร์ดแวร์ เราจะสังเกตว่า เมนู หรือพารามิเตอร์ที่ใช้ในการทดสอบมีทั้งหมด 9 ตัวด้วยกันนะครับ ในฮาร์ดแวร์ที่เราจะทำการทดสอบ ตัวแรกก็คือระบบจุดระเบิด ก็คือทดสอบไฟออกที่หัวเทียนนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ทดสอบ ตรงนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันของเราเราได้พัฒนารองรับตั้งแต่เครื่องยนต์ 1 สูบจนถึง 4 สูบด้วยกันนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าทดสอบเป็นอิสระเลยนะครับ ว่าเราต้องการทดสอบ ไฟที่หัวเทียนออกเนี่ยสูบไหนนะครับ ระบบหัวฉีดก็คือตัว injector นะครับ ตัวหัวฉีดก็ทดลองมีทั้งหมด 4 หัวก็ทดลองแต่ละหัวได้เลยนะครับ ตัวหัวฉีด ทดลองปั๊มน้ำมันก็คือปั๊มติ๊กนะครับ ทดสอบว่าเริ่มทำงานหรือว่า หยุดการทำงาน เป็นการทดสอบที่เราสามารถสังเกตได้จากเสียงนะครับ ถ้าเกิดปั๊มน้ำมันทำงานก็จะมีเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ มอเตอร์รอบเดินเบา ตัวต่อมาควบคุมไฟหน้าหรือว่าตัว headlight นะครับ ดูว่าหลอดไฟขาดหรือเปล่า พัดลมหม้อน้ำนะครับ ทดสอบได้นะครับ เราสามารถพอเข้าไปสู่ในโหมดนี้เนี่ยก็ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ วาล์วเติมอากาศก็เป็นฟีเจอร์สำหรับเครื่องยนต์ตั้งแต่ 250 หรือ 150 เนี่ยก็จะมีตัว solenoid ก็คือเป็นวาล์วเติมอากาศฮีเตอร์ O2 นะครับก็คือ O2 หรือว่าตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ซึ่งตัวออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยจะมี 2 ชนิดด้วยกันนะครับที่ติดรถก็คือแบบ narrow band ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ narrow band แบบ narrow band เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกันนะครับ แบบ heaterless ก็คือแบบไม่มีฮีเตอร์ในตัว ซึ่งจะอาศัยความร้อนจากภายนอกเข้ามา กับอีกแบบก็คือแบบมีฮีเตอร์นะครับ ก็คือสามารถที่จะสร้างความร้อน จากตัวของเขาเองได้ ซึ่งเราสามารถทดสอบว่าทำงานปกติหรือผิดปกติ ตัวต่อมาหน้าปัดแสดงผลนะครับ เราสามารถที่จะแสดงผลว่าตอนนี้เนี่ยหน้าปัดของรถเนี่ยทำงานปกติหรือเปล่า ตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ